ผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่าวิธีการอันนี้เป็นวิธีการที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและผมคิดว่าเป็นก้าวใหม่ที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ท่านได้บอกมาว่า EXIM Bank กำลังปรับฐานะมาเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาหรือ Development Bank ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ที่ถูกต้องทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับผมก็ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าโดยธรรมชาติของนักการเงินการธนาคารก็จะคิดถึงการส่งเสริมในมิติของการเงินการธนาคารเป็นหลักเช่นช่วยเชื่อมในการขายที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เป็นต้นแต่ผมอยากจะเรียนกับท่านว่าก่อนที่จะ SME ไปถึง EXIM Bank แล้ว EXIM Bank พาไปเจอ Alibaba นั้นเนี่ยส่วนที่ท่านพาไปเจอ Alibaba นั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่ก่อนที่จะมาถึง EXIM Bank สิครับตรงนี้เป็นโจทย์ใหญ่มาก SME ที่อยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศยังจำเป็นที่จะต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้กระแสเงินสดของ SME ในการขายไม่ว่าจะเข้าไปใน Modern Trade หรือการค้าใดก็ตามเมื่อส่งสินค้าแล้วเนี่ยไม่ได้เงินทันทีนะครับเราต้องการระบบ Factoring อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้กับเกษตรกรที่จะได้รับเงินทันทีเพราะว่าระบบการค้าปกติส่งสินค้าไปกว่าจะได้เงินหกสิบวันเกษตรกรไม่มีเงินพอนะครับที่จะถือเงินหกสิบวันนี้ไว้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะต้องไปใช้เงินกู้นอกระบบก็จะเกิดปัญหาพันกันไปอย่างที่ท่านก็คงทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมอยากเห็นบทบาทของ EXIM Bank ได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยทำ Factoring ให้กับ SME เกษตรกรที่จะเข้าไปขายแล้วก็เป็นในสุดท้ายครับในสสของเราในสภาแห่งนี้เราได้ทำงานเกี่ยวกับการส่งเสริม SME ในพื้นที่แล้วก็ส่งเสริมการขายมากมายแล้วก็มีหลายจังหวัดก็กำลังจะส่งออกแล้วเรามีสินค้าที่ดีๆอยู่เยอะมากท่านกรุณาจดเลยนะครับมีจังหวัดดังต่อไปนี้ครับหนึ่งจังหวัดสกลนครสองจังหวัดกระบี่สามจังหวัดจันทบุรีสี่จังหวัดเชียงใหม่ห้าจังหวัดหนองคายหกจังหวัดสมุทรปราการเจ็ดจังหวัดกาฬสินธุ์แปดจังหวัดนครราชสีมาเก้าจังหวัดเชียงรายและสิบจังหวัดพะเยาครับผมขออนุญาตท่านสิบจังหวัดนี้นะครับท่านมาพาเราไปต่างประเทศหน่อยเถอะครับท่านช่วยจัด Factoring ให้กับ SME ของเรานะครับถ้าท่านไม่รู้ท่านมาบอกผมเลยนะครับผมชื่อกนกวงตระหง่านนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะครับท่านโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะผมมีเกษตรกร SME ยืนอยู่ข้างหลังผมหลายพันคนเพราะฉะนั้น SME เราต้องการ EXIM Bank ครับ EXIM Bank ธนาคารเพื่อการพัฒนาอย่างนี้เป็นบทบาทที่เราภาคภูมิใจครับผมขอพิสูจน์การกระทำของท่านด้วยการทำจริงนะครับถ้าท่านทำได้จริงพวกผมจะยืนอยู่ข้างหลังท่านถ้าท่านทำได้ไม่จริงเราก็จะบอกว่าอันนี้เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อแต่เพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพจริงๆครับสสของเราวันนี้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนฐานรากและเราเจอปัญหาครับเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเรื่อง factoring ผมยังไม่พูดถึงเรื่องเงินกู้นะครับส่วนเรื่องไปต่างประเทศเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ก่อนจะไปนั้นขอ factoring ให้มันจ่ายก่อนเพราะถ้า factoring ไม่ได้ก็ไปต่างประเทศไม่ได้อยู่ดีนะครับท่านประธานครับ ผมได้รับโทรศัพท์จาก SME จังหวัดนครราชสีมานะครับทำน้ำส้มคั้นขายแล้วก็เป็นหนี้ต้องการเงินกู้เพื่อที่จะช่วยแก้ cash flow อีก หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาทครับท่านประธานครับท่านได้ให้เบอร์โทรศัพท์นะครับท่านกรรมการผู้จัดการช่วยกรุณาจดด้วยนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด เก้า หก ขอความกรุณา EXIM Bank ช่วยกรุณาโทรไปเลยครับนี่คือ SME ตัวจริงครับแล้วก็ติดปัญหา cash flow ครับแล้วก็ขอความกรุณาเพื่อนธนาคารร่วมกระทรวงท่านนะครับกรุณารักษาระยะห่างไว้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่านติดโรคธกสที่ต้องมีประโยชน์จากเงิน subsidize ของรัฐบาลแล้วก็แก้ปัญหาเกษตรกรไม่ได้มีเยอะมากนะครับหนี้สินเกษตรกรอีกหลายแสนล้านที่ธกสยังแก้ไม่ได้นะครับผมคิดว่า EXIM Bank ที่เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาท่านดีอยู่แล้วครับท่านทำต่อนะครับทำด้วยตัวท่านเองครับแล้วก็ผมจะขออนุญาตดูผลการพิสูจน์ของท่านนะครับว่า SME ที่โทรมาให้ผมกลางสภาและผมขอท่านกลางสภาจะทำได้จริงหรือเปล่าครับท่านประธานครับ